สวัสดีครับเพื่อนๆกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรมและก็ลูกศิษย์ลูกหา ทั้งหลายที่ยังติดตามฟังคลิปผม วันนี้ก็จะให้แง่คิด นะฮะ ลองพิจารณาดูก่อนนะ ฟังแล้วก็ลองไปสำรวจดูตัวเอง ผมบอกว่า คนเราเมื่อเสพติดธรรมะ ที่ผิดๆก็จะหลงผิดไปเรื่อยกลายเป็นกรรมวิบาก ไม่เข้าไม่สามารถเข้าถึงแก่นธรรมคำสอนที่แท้จริงได้ โลกใบนี้ทำ มันหลงธรรมกันเมาธรรมกันมันเป็นโลกแห่งยาเสพติดในธรรมนะฮะ คนที่แสวงหาธรรมะก็หลง อยู่ในนั้นขบวนการเสพติด นะฮะ จนเมาธรรมนะฮะ เมื่อคุณเสพติดธรรมะแบบผิดๆคุณไม่มีวันที่จะเห็นตัวเองคุณก็จะรู้ไปเรื่อย ตามสัญญาตามภาษาธรรมไปเรื่อยตรงไหนพูดดีคุณก็ชอบ ถูกใจคุณชอบ อธิบายได้ลึกซึ้งละเอียดอะไรคุณก็จะไปเรื่อยๆบางคนก็ชอบเอาตัวตนไปทรมานไปฝึกสติ ไปฝึกสมาธิแบบผิดๆแบบเป็นมิจฉาหมดนะฮะ ไม่ใช่สัมมา อาจารย์วิทย์มาสอนเรื่องสัมมาทิฏฐิคือการเห็นถูกรู้ถูก จะพูดไม่พูดวนๆอยู่แค่นี้ครับ นะครับ ไม่ได้ขยายความไปเป็นนู่นเป็นนี่ไปมีนิพพานไปมี อะไร นะฮะ จะพูดให้กระชับลง นับวันอาจารย์ก็ยิ่งกระชับลงพูดให้กระชับลงเพื่อไม่ให้คนติดเอาสมมุติ ติดเอาสมมุติภาษาบัญญัติ เพราะว่าส่วนที่อาจารย์พูดไว้เยอะเนี่ย คนมันเอามันไปติดเอาสมมุติบัญญัติมันก็เอาไปสอนต่อเอาไปเป็นความรู้ ซึ่งมันเป็นกรรมกรรมวิบาก คือเขาเห็นผิดไปยึดเอาภาษาธรรม อืม ก็เลยเข้าไม่ถึงแก่นธรรมออิสระ ไม่มีวันที่จะเข้าถึง นะฮะ เพราะอะไรบางคนลูกศิษย์ผมก็เหมือนกัน ฝากตัวเป็นศิษย์ผมแล้วยังไปตามฟังตรงนู้นตรงนี้ไม่จบสิ้น อืม อีกคนนึงก็คือยายประเทือง เข้ามาหาผมมาครั้งสองครั้งมั้ง ผมก็ชี้ทางให้พอรู้แล้วก็ หลงไปฟังตรงโน้นตรงนี้เลยเข้าสุดท้ายห่างๆออกไปจากอาจารย์ ก็เลยไม่เห็นธรรมก็ได้แต่รู้ธรรมไปเรื่อย หลงรู้ไปเรื่อย ตรงนั้นก็พูดดีอาจารย์นี่ก็พูดดีพูดปรุงแต่งตัวเองก็ เข้าใจไปตามปรุงการปรุงแต่ง ก็เลยห่างออกอาจารย์วิทย์ไปเรื่อยๆแทนที่จะได้ตาดวงตาเห็นธรรม กลับเข้าไปยึดเอาภาษาสมมุติบัญญัติ นะ นั่นแหละครับ เออพอไปยึดเอา สมมุติบัญญัติมันก็เอาสัญญามาครอบตัวเองไว้มันก็ออกจากสัญญาสังขารไม่ได้กลายเป็นความรู้ หลงเข้าไปรู้ว่าเป็นจริงเป็นจังชื่นชมเกิดเวทนานั่นแหละฮะ มโนมันเกิดแล้ว อืม มันถึงเป็นเรื่องยากในการเผยแพร่ธรรมไงที่ ที่อาจารย์มาพูดเพื่อจะให้คนตาสว่างให้คนวางความยึดมั่นถือมั่น ในขันธ์ห้า ความจำความคิดความรู้สึกนั้น เพื่อจะเห็นมัน ว่ามันเป็นเพียงสภาวธรรมที่ไม่เที่ยงเห็นจริงๆอ่ะไม่ใช่คิดเอาอ่ะ นะฮะ ถ้าคิดเอามันก็ยังเป็นมโนอยู่อ่ะมันเป็นแค่ความรู้ ความรู้มันไม่ทำให้คุณ หมดสิ้นอัตตาตัวตนความยึดมั่นถือมั่นได้นะฮะยิ่งรู้เท่าไหร่ก็ยิ่งยึดมั่นถือมั่นเข้าไปอีก อืม คนที่จะถึงธรรมออิสระคือมันเหมือนคนโง่ๆคนหนึ่งไม่รู้อะไรมีแต่เอาออกแล้วเห็นมันเห็น ล้างออกมาให้หมด นะล้างความเชื่อแบบผิดๆออกให้หมด ตั้งแต่หยาบยันละเอียดอะ ล้างออกมาแล้วก็เหลือแค่ธรรมะที่เป็นชีวิตเนี่ยอาศัย คนนั้นอะถึงจะเกิดดวงดวงตาธรรมเขาเรียกว่าญาณถึงจะเกิดญาณเมื่อล้างหลุดพ้นออกไปจาก สิ่งที่ ยึดมั่นถือมั่นขบวนการปรุงแต่งทั้งหลาย สัญญาสังขารความรู้ทั้งหลาย มันถึงจะมี อาสวัคยญาณปรากฏขึ้น นะเข้าสู่เส้นทางอริยมรรค ไม่งั้นไม่มีทางนะฮะ อืมเราก็จะเชื่อยังยึดมั่นถือมั่นครูบาอาจารย์อย่างนั้นต้องอย่างนี้สิต้องอย่างนั้นยังเปรียบเทียบยัง ยัง ยัง แบ่งแยกอ่ะ อืมอ้อยสลามา นั่งเล่าเรื่อง เพื่อให้ อุปมาอะไรบางอย่างเพื่อให้ให้เราเห็นอะไรบางอย่างให้มันเข้าสะท้อนไปถึงจิตใจของคุณ เพราะฉะนั้น อาจารย์อิสระก็เลยไม่มีรูปลักษณ์ที่จะต้องสร้างสตอรี่ในภายนอกในทางตา ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย นะฮะ ให้พวกคุณเห็นและยึดมั่นถือมั่น หรือปฏิเสธ ผมใช้เนื้อธรรม เพียวๆล้วนๆคือไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตทางโลกนะครับ ผมพูดอะไรบางอย่าง ทุกคนต่างมีวิถีชีวิตเป็นของตัวเองนะฮะตรงนี้ก้าวไก่กันไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมมาเล่าเรื่องอะไรบางอย่าง เพื่อทำลาย ความเชื่อผิดๆความเห็นผิดๆที่ถูกสอนกันมา เออมันจึงเป็นปัจจตังเฉพาะตนเนี่ยฮะ ไม่สามารถตั้งเป็นสำนักปฏิบัติได้ สำนัก อะไรที่มากระทำได้ เป็นแค่สถาน ที่สวนธรรมก็เป็นสถานแห่งแห่งปัญญาที่คนที่มาปลดล็อกมาเปิดดวงปัญญาให้เห็นความจริง ให้มาฝากตัวเป็นศิษย์ทำตามกติกา มีการปฏิญาณตนเป็นสรณะ ยันตายนะฮะ ไม่ใช่การปฏิญาณตนมีลูกศิษย์หลายคน ผมที่ได้ปฏิญาณตนแล้วก็ผิดสัจจวาจาก็ไปไม่ถึง แก่นธรรมอันบริสุทธิ์ไปยึดเอาความรู้ก็มีผิดสัจจวาจาต่ออาจารย์เข้าใจว่ามันเป็นสิ่งสมมุติหลงไปคิดไปว่าเออแค่คำพูดเฉยๆมันไม่เที่ยงก็คิดไป ใจก็เลยหยาบ คุณอย่าลืมว่าสัจธรรมความจริงนะ แก่นมันรอพวกคุณอยู่รอจิตใต้สำนึกของพวกคุณนะว่า คนที่เข้ามาหาอาจารย์เนี่ย เขามั่นคงขนาดไหนจิตใต้สำนึกเขานั่นขนาดไหน มันไม่ได้ที่จะข้ามตรงนี้ง่ายๆอย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยคุณจอม ที่ผมทำคลิปออกไปที่ผมไปช่วยที่บ้านคุณประมวลจำได้ไหมคลิปล่าสุด ที่ผมลงกรุงเทพ เธอมาออก อี พี กับออกคลิปกับผมกับคุณ คุณอะไรหนานวีด้วยวันนั้นที่ผมทำคลิป ที่ร้านกาแฟ เธอบอกเธอเห็นเธอเข้าใจ เธอหลุดตรงเนี้ยเห็นโอ้ ผมก็สั่งบอกไปว่านี่เป็นเบื้องต้นในเส้นทาง บอกเธอไปเดี๋ยวเธอจะต้องเจอบททดสอบ นะฮะ กับชีวิต เมื่อเธอเห็นมันแล้วเนี่ย ดูที่ว่าเธอจะผ่านงานนี้ไปได้ไหม พอกลับไป เธอทักมาหาผมเมื่อวานเธอบอกเป็นอย่างที่อาจารย์พูดเลย จะเจอบททดสอบแล้วเจอบททดสอบรุนแรงเรื่องงาน จนต้องร้องไห้ มันทุกข์ทั้งคืน ก้อนทุกข์เจอ เจอสายงานที่คนโลกโลกเขาก็ หกเจ็ดคนลุมลุมเธอ เธอก็ไม่ทันมันคือ คือไม่เข้าใจธรรมะพอเจอบททดสอบหลงไปกับมันเนี่ยหลงไปกับอารมณ์ นะ ก็เมื่อวานก็โทรมาหาอาจารย์ พอมันคลายลงหน่อย ตอนโทรหาอาจารย์มันลืมเรื่องโกรธแล้วนะ <laughs> อืม แต่นึกขึ้นได้ก็มาพูด อืม ก็อาจารย์ก็ได้ทำคลิปเสียงคุยทิ้งไว้ได้คุยแล้วก็ที่ วางสายกันไป แล้วก็ได้ทำคลิปเสียงสั้นๆส่งไปให้สองคลิป อืมเธอก็คงอ่านไปฟังแล้วก็ทบทวนดู สุดท้าย เธอก็เห็นตัวเองฮะเธอถึงเข้าใจเราโอ้ยอาจารย์ หนูต้องขอบคุณมากหนูเห็นธรรมสองฝั่งแล้ว มันจะเข้าไปก็เข้าไม่ได้ทำไมมันโง่จังเลย เออโง่อยากจะเขกหัวตัวเองสักร้อยครั้ง เออมันสว่างเห็นไหมฮะเจอบททดสอบแต่มีอาจารย์อยู่ใกล้ๆ ฮะ เป็นลูกศิษย์ผมฮะ เปิดดวงปัญญากับผมแล้วผมย่อมช่วยอยู่แล้ว ฮะ เพราะว่าเธอติดงานแต่มาไม่ได้เนี่ย มันมีเหตุปัจจัยจริงๆไม่ใช่ว่าขี้เกียจ อยากจะคุย ไม่ใช่อย่างนั้น นี่ไงคนที่ ยอมอ่อนถ่อมตน ทำไมรู้อาจารย์จะไม่ช่วยอ่ะ ก็คุยจนสว่างได้อ่ะ เธอสว่าง เห็นไหมฮะ อัดคลิปเสียงลงไปแค่นั้นเอง เธอก็ทักมาขอบคุณ แบบว่ารู้สึกว่าเป็น ขอบคุณอาจารย์จากจากหัวใจที่ จากที่เธอยังไม่เห็นธรรมคู่เธอเห็นนะ นะฮะแล้วตัวนั้นก็ลอยเท้งเต้งอยู่ นะฮะไม่ว่าจะอะไรก็ตามมันเข้าไปไม่ได้แล้วมันเห็นไงฮะ <laughs> แล้วมันก็เกิดอุเบกขาไงมันพอเกิดอุเบกขามันก็เข้าสู่การ ปัญญาที่แท้จริงไง เออมันก็ข้ามสัญญากรรมทั้งหมดได้ ก็อนุโมทนากับเธอยินดีกับเธอ นะฮะ อืม ผมต้องบอกทุกคนต้องเห็นธรรมเหมือนผม เห็นธรรมคู่สุดท้ายแล้ว มี ไม่หลงเข้าไปเกิดอีกไม่หลงเข้าไประบบภายในอ่ะ มันก็จะเกิดอุเบกขาสัมโพชฌงค์ขึ้นมาทันทีเลย แล้วคุณจะเกิดปัญญา นะฮะที่แท้จริง อืม โดยที่อาศัยอาจารย์นี่แหละ อาศัยอาจารย์ไปก่อน ไม่ต้องไปฟังตรงนั้นตรงนี้แล้วแหละเป็นลูกศิษย์ผมอะนะฮะ ฟังไปมันก็ปรุงแต่งไปเยอะมันก็ไปตามสัญญาอยู่ดีอะมันจะจบได้ไง ผมสอนเอาให้เอาออกให้เห็นไงขนาดคุณจอมเห็นแล้วก็ไปเจอบททดสอบอะเห็นไหมล่ะ ก็เจอวิบากเล่นงานหนัก สุดท้ายเธอก็ผ่านมันไปได้ นะ หลายคนอย่างผมเคยพูดถึงเรื่องน้องเจน เจนนั่นก็โอ้ไฟไหม้บ้านนะฮะ ผ่านไปได้ไหนจะ สามีก็ยัง แม่ย่าอีก คนรอบข้างเพื่อนร่วมงานเนี่ยล้วนแล้วแต่ ยังเป็นปุถุชนเป็นคนโลกโลกเขายังไม่เห็นตัวเอง เจอบททดสอบทุกอย่าง เธอผ่านมันได้ฮะ บางทีก็เล่นกับมันนะก็หมั่นไส้ก็เถียงบ้างแต่ใจเธอไม่ได้ทุกข์กับมัน เออแต่อารมณ์มันมีไง มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะฮะเฮ้ยมันมีอารมณ์ เวลาปะทะแต่ใจมันไม่ได้ทุกข์มันเหมือนวางอารมณ์ตรงนั้นได้ อารมณ์นั้นก็มันก็เห็นว่ามันเกิดในขณะที่ เราโต้เถียงอยู่สักพักมันก็ดับไป แค่นั้น อ่า แล้วก็ ความจำความคิดความรู้สึกเหมือนกัน เย็นร้อนอ่อนแข็งเหมือนกัน พวกนี้มันเร็ว เห็นไหมฮะ หยาบยันละเอียดมันจะก่อรูปยังไงเมื่อเราเห็นมัน อาจารย์ถึงท้าทั่วโลกอะ ที่คุณทำอยู่ปฏิบัติอยู่นะพยายามฟังธรรมะรู้เข้าใจธาตุรู้ จิตว่างอยู่นั่นคือปรุงหมดเลยนะฮะ หลงหมดเลยมันยังไม่เห็น มันปรุงแล้วมันก็รู้แล้วมันก็ดีใจมันก็พอใจอยู่แค่ตรงนั้น ชื่นชมธรรมะแบบนั้น อย่างที่ พระธีระสอนนั่นพวกคุณชื่นชม ความรู้แบบนั้นปรุงไปเออมองก็ไปเห็นว่าเออมันจิตว่างๆนี่ว่า แต่มันปรุงมันปรุง มันปรุงอยู่มันหลงอยู่ในกระบวนการปรุงแต่ง หลงยินดีตรงนั้นอยู่มันแค่รู้อยู่ มันยังไม่เห็น อืม ถ้ามันเห็นจะไม่มีภาษาบอกเลยเพราะสิ่งที่ภาษาขึ้นมาบอกมันคือปรุงทั้งหมดเลย คือเราเห็นเราไม่ได้ไปคิดซับซ้อนกับมัน เราจะหลงคิดไปเรื่อยๆสร้างความรู้ไปเรื่อยๆเมื่อทำความเข้าใจกับมันแบบนั้น หลงเงาจิต เพราะฉะนั้น การพิจารณาอย่างแคบแยบคายเนี่ย เรื่องเรื่องของ แก่นธรรมนี่ใช้ไม่ได้ผลหลงหมดเลยเป็นองค์ความรู้เป็นมานะทิฏฐิ นะฮะ พิจารณาอย่างแยบคายเนี่ย ไม่มีอยู่จริงแต่การพิจารณาในหน้าที่การงานการจะทำนู่นทำนี่ อย่างเงี้ยพิจารณาได้อันนี้มันเป็นของโลก นะฮะ แต่ตราบใดที่ถ้าเราเห็นธรรมแล้วเนี่ยเราแค่อาศัยมันใช้มันผู้อยู่เหนือ กิเลสอยู่เหนือสมมุติบัญญัติครับ แค่นั้น ไม่มีอะไรวิเศษไปกว่านั้นหรอกฮะการทำนาสมาธิการทำฌานเนี่ยไม่ใช่ของพุทธเจ้านะเป็นของฤาษีโยคี นะฮะ การทรมานตัวเองการ รักษาสติรักษาใจรักษา นั่นแหละเป็นของพราหมณ์ฤาษีโยคี เทวทัตไม่ใช่ของพุทธเจ้าเลยพุทธเจ้าไม่เคยสอนเรื่องนี้หลังจากพระองค์หมดหลงมาหกปี พระองค์ก็เทศสอนให้คนเห็นความจริงเหมือนอาจารย์วิทย์นี่แหละฮะ เมื่อจอนอาจารย์วิทย์ก็เป็นแบบพระพุทธเจ้านั่นแหละก็ออกแสวงหาโมกขธรรม เออค้นหาภายในตัวเองอ่ะ จนรู้ว่าตัวเองหลงทั้งหมดนั่นแหละ ก็จึงตรัสรู้องค์ธรรม เพราะ มนุษย์โลกเราปุถุชนเนี่ยมันยากที่จะ ไปพูดคุยแล้วให้เขาเข้าใจได้สิ่งเนี้ยมันอยู่เพราะเขาอยู่ในกระบวนการปรุงแต่งอยู่ นะฮะ เขาคิดแล้วเขาถึงเข้าใจเพราะฉะนั้นเขาถึงเกิดการกระทำขึ้นมาเพราะคิดเพราะเชื่อ อาจารย์จึงไม่ได้สอนให้เชื่อไม่ได้พูดไปเพื่อให้สะท้อนให้เห็นอะไรบางอย่าง ว่าตัวเองหลงอะไรอยู่ให้คลายออกไปก่อนของหนักมันถึงจะเริ่มมีดวงตาเห็นธรรมไปเรื่อยๆ นะฮะมันเป็นเช่นนี้เอง ก่อนจะกลับก็ฝากคลิปไว้แค่นี้วันนี้เดินทางกลับเทพสถิตแล้ว นะฮะ อืม ก็อยู่โคราชสองวัน เมื่อวานทำคลิปออกไปกับลูกไม่ได้ดูว่าเมมมันเต็มมันตัดไปพูดไปประมาณชั่วโมงหนึ่งอีกครึ่งชั่วโมง ได้แค่ยี่สิบสี่นาทีอีก อ่ายี่สิบหกนาทีหายไปเลย น่าเสียดายมากพูดไว้ดีด้วยช่วงท้ายๆพอมาดูอ้าวมันตัดไปตอนไหนอะลูกก็เลยลบคลิปให้ความจำมันเพิ่ม เดี๋ยวเราเรื่องนั่งคุยกับลูกได้อรรถรสมากเลยเป็นเนื้อหาที่ดีลูกชายผมนะฮะ ผมมาว่าหน้าผมก็จะทำคลิปกับลูกไปเรื่อยๆนะฮะ อืม กดติดตามแล้วฟังส่งแชร์ธรรมะผมออกไปนะให้คนได้ฟังเนื้อหา เรื่องง่ายๆอยู่กับเราธรรมะมัน มันพลิกอีกด้านหนึ่งแค่นั้นเอง เราอยู่แต่ด้านนี้ไปตลอด ไปด้านนี้เราเราพลิก พอด้านนี้เรามืดบอดอยู่เราพลิกมาเห็น ความสว่าง มันถึงจะเห็นด้านนี้พอได้แสงสว่างแล้วมันจะเห็นด้านที่เราหลงอยู่ ทั้งหมดโอเคครับเบอร์โทรของอาจารย์ก็ศูนย์ เก้า แปด สาม สี่ หนึ่ง แปด หก สี่ สี่ ออิสระหรืออาจารย์วิทย์ ใครจะทำบุญ อ่าไม่ใช่ทำบุญสิใครจะให้ทานแก่อาจารย์ กับประโยชน์ที่อาจารย์ทำก็ตามเบอร์โทรนั่นเลยพร้อมเพย์ได้ ใครเห็นประโยชน์ใครอยาก ที่จะเข้ามาศึกษาต่อหรือจะปลดล็อกเปิดดวงปัญญา ก็ติดต่อมาที่เบอร์นี้มาทางไลน์กติกาเงื่อนไขทุกสิ่งทุกอย่างเพราะอะไรรู้ไหมทำไม มันถึงมีการปลดล็อกเปิดดวงปัญญามีการปฏิญาณตน หนึ่งอาจารย์สอนธรรมะเลี้ยงชีพ ไม่มีรายได้จากทางอื่น นะฮะ คือ ยึดเป็นอาชีพเลย ไม่ใช่ยึดหรอก ตั้งเป็นอาชีพต้องดูแลสถานธรรมต้องดูแลครอบครัว นะฮะ บางทีสถานธรรมค่าน้ำค่าไฟ ค่าอาหารคนที่ อยู่ที่นั่นแม่ชีนกมาหา อย่างเงี้ย แม่สาที่อยู่กับผมและหลายๆคนแม่ชีพรอะไรบางที ผมก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอาจารย์ดมอย่างเงี้ย บางทีข้าวน้ำมันขาดอาหารขาด ผมก็ต้องฟักเงินในส่วนนี้เพื่อดูแลเขา แต่เขาก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยบางคนก็ช่วยเหลือตัวเอง เออไม่ใช่ว่าอยู่กับอาจารย์อย่างเดียวมันอาจารย์ก็ไม่ไหว อืมนะฮะ แต่บางคนที่ไม่สามารถ อืมช่วยเหลือตัวเองได้ เออ เขาไม่มีไม่มีปัจจัยจากทางอื่น ก็ไม่เป็นไรก็ทำหน้าที่ อยู่ด้วยกัน ก็ดูแลสถานธรรมช่วยอาจารย์นะเดี๋ยวลูกศิษย์มาคนนู้นคนนี้เขาเห็นประโยชน์เขาก็แบ่งปันเขาก็ซื้อ นู่นซื้อนี่มาทิ้งไว้เป็นเสบียงนะฮะ ก็แค่นั้นทำตัวให้เป็นประโยชน์ เท่านั้นเองอย่าทำตัวให้มีธรรมะแล้วก็ต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสถานธรรมด้วย อย่าทำตัวให้ไม่เป็นประโยชน์มีอะไรก็หยิบจับช่วยกันทำนู่นทำนี่ไป นะฮะ มีหน้าที่ ทุกคนอยู่เป็นหมู่คณะเราก็ต้องช่วยกันอาจารย์ก็มีหน้าที่สอนธรรมะ เพื่อ ดูแลสถานธรรม นะแห่งปัญญานี่มันแร้นแค้นมันไม่มีเศรษฐีมาสนับสนุนไม่มีกองทุนหรอกครับ ที่เนี้ย มีแต่อาจารย์เท่านั้นที่เป็นหัวเรือ ที่ต้องทำหน้าที่ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับสาธุครับสวัสดีครับ